สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พงศวรรณ Channel นะครับอ่าวันนี้กลับมาพบกันเหมือนเดิมสำหรับธนบัตรไทยสำหรับนักสะสมมือใหม่นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ปากกาพิสูจน์ธนบัตรนะครับอ่า อันนี้ผมสั่งมาจาก Shopee ผมสั่งมาจาก Shopee ครับเดี๋ยวเรามาดูกันมาพิสูจน์ว่าธนบัตรปลอมธนบัตรแท้ เป็นยังไง สำหรับ อี พี นี้ก็ อี พี ที่สี่แล้วนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ ให้ผมด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำ อี พี ต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เนี่ยผมแนะนำนะว่า เราจะต้องร้านค้าครับพวกโชห่วยพวกอะไรอ่ะ ควรซื้อติดไว้เลยหนึ่งอันไม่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 แพงเท่าไหร่ครับหกสิบกว่าบาทด้ามหนึ่ง ผมว่าซื้อไว้เถอะเพราะตอนนี้แบงค์ปลอมมันระบาดเยอะมาก แบงค์ปลอมระบาดเยอะมากเลยครับ โอ้ โอ้ดูดีดูดีครับ นี่ครับปากกา พิสูจน์ธนบัตร ครับ นี่นะครับปากกาพิสูจน์ธนบัตรหน้าตาแบบนี้เลย น้ำยาจากประเทศอังกฤษนี่ ดู เราจะมาดูกันอ่าอย่าง อี พี ที่แล้วที่ผมเคยเกริ่นไว้ว่ามีคนหลายๆคนถามผมมาครับ พี่ปาแบงค์นี้ทำไมพี่ปาได้มาราคานี้ราคาถูกจังอะไรผมบอกให้นะครับมันอยู่ที่สภาพแบงค์ ถ้าแบงค์ใหม่เอี่ยมเลยแบงค์ที่ไม่เคยผ่านการใช้งานมันก็จะมีราคาประมาณร้อยถึงร้อยห้าสิบ ร้อยถึงสองร้อยอย่างเงี้ยแต่ที่ผมได้มาเนี่ยก็คือว่าผมเป็นลูกค้าประจำเขา อืมซื้อเขาบ่อยเขาก็มีส่วนลดส่วนลดให้ อย่างเงี้ยครับก็ขอขอย้อนกลับไป อี พี ที่แล้วหน่อยนึงนะครับหลายๆท่านถามผมมาผมก็ขอเคลียร์ตรงนี้อืมก็นี่ครับ นี่เลย นี่นะครับ Tech เนี่ย ที อี เอ็กซ์ Tech สั่งได้เลยใน Shopee นะครับพิมพ์ไปเลยปากกาพิสูจน์ธนบัตรเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กัน ว่าที่เรามีอยู่เนี่ยแท้ไหมแล้วถ้าไม่แท้มันจะเป็นยังไงอ่าเสียเติ้ลส่งมาหน่อยครับ เรามาลองดู แบงค์สิบนะครับที่ผมเคยสั่งมาจากในกลุ่มในเพจนะครับ นี่นะครับ นี่ให้ดูนะครับ ไม่ติดไม่ติดเลย ไม่มี เพราะถ้าถ้าเป็นของของปลอมเป็นกระดาษปลอมอะไรพวกเนี้ย สมมุติว่าอันนี้นะครับเป็น เป็นกระดาษถ้าสมมติว่าเขาเอากระดาษพวกนี้ไปถ่ายเอกสารแล้วมาหลอกเรานะครับ นั่นลองดูกระดาษนั่นนี้เนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้เลยครับ มันจะติดเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเมื่อกี้เราเราจะไม่เห็นนะครับผมว่าผมว่าก็โอเคอยู่นะครับ อ่ะเติ้ลเดี๋ยวลองแบงค์ยี่สิบหน่อยสิ แบงค์ยี่สิบอันนี้วิธีเราใช้ใช้กันอยู่นะครับ แบงค์สิบเมื่อกี้ผมก็เอาออกมาจากที่ผมเก็บสะสมนะครับ นะครับดูกันเลยนี่ครับ ถ้าปลอมมันจะขึ้นครับ อันนี้ไม่มี ไม่มี ไม่มี มีกระดาษ อันไหนอีกไหม ลองส่งมาซิเติ้ล อ่าเดี๋ยวลองอันนี้ อันนี้มันจะมองมองไม่ค่อยเห็นมันมันต้องเป็นกระดาษ กระดาษสีขาว ลองดูซิ อ่า มีไหม ไม่มีกระดาษหากระดาษหน่อยมีกระดาษอันไหนบ้างนั่นแหละแล้วลองหยิบมาเดี๋ยวลองดูนะ อันนี้ก็ได้ มันจะไม่ค่อยเห็นนะเติ้ลต้องเป็นกระดาษขาวอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยววันนี้ลองลองอันนี้ของผมนะที่ผมเก็บเก็บสะสมไว้เดี๋ยวลองดูนะ เรามา พิสูจน์กันนี่ผมก็เพิ่งได้มานี่เพิ่งได้มาจากร้านค้า เมื่อเช้าเดี๋ยวลองดู นะครับ นี่ นี่ครับถูถูไปเลย ไม่มีนะครับ ไม่ไม่ติด อ่า เดี๋ยวลองดู เอ๊เดี๋ยวผมดูดูแป๊บนะครับดูกระดาษ ขอประทานอภัยด้วยไม่ได้เตรียมกระดาษมาเออผมมีกระดาษนี่อยู่ เดี๋ยวลองดูนะครับถ้าเขาเอากระดาษแบบ เอ สี่ เงี้ยไปพิมพ์แบงค์เงี้ย นี่ ครับเนี่ยให้ดูกันใกล้ๆนะครับนี่ครับ ถ้าเป็นแบงค์ปลอมนี่ครับจะขึ้นอย่างนี้เลย จะขึ้นแบบนี้เลยครับนี่นะครับ ถ้าเขาเอาไปนี้ไปถ่ายเอกสารมาหลอกอ่าถ้าสมมุติ แบงค์ไม่เป็นธนบัตรแท้ๆเราระบายไปมันก็จะไม่ไม่เป็นสีนี้ซื้อไว้เถอะครับ ผมแนะนำว่า ผมแนะนำว่าซื้อเถอะครับ ร้านค้าครับร้านโชห่วยอ่ะ เพราะว่าพวกนี้จะเป็น แหล่งที่โจรอ่ะชอบ ชอบมาหลอกคนแก่หลอกอะไรร้านตามร้านโชห่วยครับผมว่าแนะนำผมซื้อไว้เท่าที่พิสูจน์ดูแล้วผมว่าโอเคนะครับ ได้ผลดีด้วยไม่แพง สั่งได้เลยครับใน Shopee วันนี้ผมก็ มารีวิวเท่านี้นะครับ ผมก็ติดตามต่อไป อี พี ห้า นะครับ เดี๋ยวจะมีของดีมาให้ชม แล้วผมขอฝาก ท้ายคลิปไว้ว่า ตอนเนี้ยถ้าผู้ติดตามผม ถ้าผู้ติดตามผมครบ หนึ่งพัน ติดตามและ เข้าเข้าบททดสอบของ YouTube ได้ผมจะแจก ธนบัตรที่ผมมีอยู่สองรางวัล แต่แต่ขอให้ครบติดตามก่อนนะผมจะแจกเลยอ่า ตอนนี้สุดท้ายนี้ผมก็ขอ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามผม ให้กำลังใจผม ขอบคุณมากครับผมจะมี มีกำลังใจในการดำเนินคลิปต่อไป ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ